โย่สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาญใจทุกคนกันด้วยนะฮะวู้ฮู้วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Valorant Mobile กันอีกแล้วนะคนดูนะอ่าช่วงนี้พี่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ cast เกมนี้เท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ป่วยนิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> ก็สำหรับใครที่อยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างครับใต้คลิปด้วยคนดูเด้อลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับคนดูมันๆตึงๆไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะบากายาโรโบกายาลาบากายาเรก็สำหรับใครที่อยากเติมเกมนี้ไปเติมได้ที่เว็บ Richman Shop ได้เลยนะครับวิธีการโหลดอยู่ด้านล่างนะครับผมทำสอนไปแล้วแล้วก็ วี พี เอ็น เกมนี้ก็ไปเติมได้นะครับ Richman Shop นะท่านผู้ชมนะสวยสวยล่วงหนึ่งแหลมจัดแหลมเปียะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเข้าหน่อยเพื่อนเข้าหน่อยเพื่อน
最后一
สวยสวยอ้าว
守方 获胜。
What the heck มุมนี้กินหมดเลยเหรอเพื่อน What อะไรวะคนดูไก่กาเอาอูรูเล่จังเลยโอเคมุมนี้ต่อดิครับเออไปเติมกันได้นะผมรับเติม วี พี เอ็น อยู่นะครับ ยู Booster นะคนดูนะเออพี่รับเติมอยู่นะครับคนดูไปสวยเจ็บอยู่เจ็บอยู่สวยล่วงล่วงล่วงเจ็บอยู่เจ็บอยู่สวยล่วงล่วงล่วง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
发现敌人。
สวยเจ็บเจ็บเจ็บ
还剩一名敌人。
สวยล่วงล่วงล่วง
爆能器已部署。
เอาเว้ยเอาเว้ย อุ้ย
最后一人，
เอ้ยสวยสวยเพื่อนทำดีทำดี
投篮。
พี่เก็บไปเท่าไหร่วะเก็บโอเคเก็บไปสี่นะเมื่อกี้นี้ตาเดียวตึงๆ
盯着他们的眼睛，
ได้อยู่ได้อยู่คนดู
更准。
เกาะนี้แล้วกัน
上子弹。
แหลมเปียแหลมเปีย นี่โชว์มีดโชว์มีดโชว์มีดเดี๋ยวมันนี่
我的眼线是决定性的砝码。
投放蜂群手雷，当心手雷！部署炮塔。
สวยสวยสวย หลังมาหลังมา สวยล่วงล่วง
爆能器已部署。
สวยสวยสวยเจ็บเจ็บ
还剩一名敌人，
สวยล่วงล่วงล่วง
攻方获胜。
ฮ่าฮ่า เย่เย่ ผมซื้อระเบิดไปตรงนี้ก่อนนะคนดูนะ
肯定是他们的脑袋过载了。
ผมต้องวางระเบิดไปตรงนี้เลย
警报器已布置，投放蜂群手雷，
ก็ระเบิดตรงนี้
投放蜂群手雷。
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย Vandal ตึงๆไอ้ผมยังไม่ได้ไปเปลี่ยน skin Vandal นี่หว่าคนดู
皮乐，你和我一起到最后。
ไปฮะ มาดิมาดิ
部署炮塔，炮塔被打掉了。
สวยสวย สวยสวย เฮ้ย
爆能器已部署。
อู้ เอาหน่อยเอาหน่อย ฮะ
下一个是谁？
ยิงสวย
还剩一名敌人。
โอ้มองไม่เห็นจริงหรอวะเพื่อน สวยทำดีทำดี
攻方获胜。
แล้วผมต้องซื้อปืนใหม่อีกแล้วเมื่อกี้นี้แตกนะคนดูนะ
不要掉以轻心。
ไม่ค่อยปิงเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมผมใช้เอ่อ วี พี เอ็น เป็น ยู ยู Booster นะเลยไม่ค่อยปิงเยอะ
投放蜂群手雷。
แต่ถ้ามันลงสไลด์มาปุ๊บตรงนี้โดนเลย ไปไปไปโกตึงโกได้
都炸趴！
Take it easy bro
投放蜂群手雷。当心手雷！看招！
เฮ้ย เฮ้ยโห ไม่ตุยได้ไงวะ
让我看看你们都藏哪儿了。
还剩一名敌人，
หลัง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 
烧子弹。
爆能器落在 B 区，最后一人。
เฮ้ย แม่งเล่นทำไมมันเล่นไวเปอร์มันเล่นแบบโอ้กากมากเลยคนดูเล่น ผมไม่เข้าใจว่ะ
爆能器在我这儿。
แล้วปืนนั้นผมยิงไม่ค่อยตายเลยนะเมื่อกี้นี้
你需要什么吗？
นี่เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาตัวนี้ยิงลอกหลังก่อน ไปเลยเพื่อน Yeah come on East bro
我别跟过来呀！
มาเลยเพื่อน
爆能器已部署。小心，蒙蔽他们。还剩一名敌人。
สวย สวย
攻方获胜。
โคตรโหด เย่
攻防转换前最后一回合。
拿到爆能器了。
Come on bro
投放蜂群手雷，投放蜂群手雷。
ไปฮะ
警报器已布置。
下一个是谁？
อันนี้ต้องเล่นต้องใช้สมาธิหน่อยนะคนดู สวยล่วง
用完了。放置哨兵，
还剩一名敌人，爆能器落在 A 区。
สวยล่วง
攻方获胜。
ยู Take it easy นี่นี่นี่ซ้ำศพซ้ำศพ
上半场我方主胜。
อ่าของพี่โค เอ็ม วี พี ว่าสิบใจสี่อ้าวเรื่องจะจัด
谁说不好玩了？我都
ชิวชิวชิว บีไหมหรือกลางคนดู ผมไป E แล้วกัน นี่ไอ้ตัวนี้อะไรยิงได้ตรงมุมนี้
部署炮塔。
ถ้ายิงถ้าเจอแล้วบอกจะได้บอกเพื่อนได้นะท่านผู้ชมนะ บากันอยู่ลูโบกันยาล่า ไปฮะลุย โอ้เจ็บอยู่เจ็บอยู่
小心！
爆能器落在 B 区。
在这儿。
เจ็บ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  อันนี้โดนเก้าสิบมาเกือบตุยนะคุณดูนะโดนอย่างนี้เดียวก็แตกเลย นี่โหดจัดโหดจัด เย้ กดที่ อ่า
最后一人。
ฮะ อะไรอ่ะเพื่อนทำไมทีมเรามันเล่นอย่างนั้นน่ะ นั่นแหละ โอ้
攻方获胜。
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นโคตรโง่เลยแต่ละคน
爆能器已部署。
โอ้
哎，捷风，
我特别喜欢看你把他们耍得团团转。
หนักเลยคนดูหนักใจเลยทีนี้ สองพันหนึ่งถ้าผมซื้อนี่หมดเลยนะตังค์ เอาที่สำคัญสำคัญครับ B ไหม ล่อง E นี่ไม่เคยมีใครเข้านะตรงนี้
他们是睡着了吗？我先清点。好的。部署炮塔。抱歉了。
B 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 โอ้โห
爆 能器已部署。
What the heck เกมนี้ยากนะคนดูนะ ทีมเรามัน มันไม่ มันเล่นไม่ค่อยเป็นกันน่ะ อ้าวเอายิงดิ โอ้ เอา ไอ้นี่ปิงแน่ๆเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
最后一人。
เออ จบแล้วเพื่อน จบแล้ว จบแล้ว
完美团灭。
มันจบแล้วครับนาย เออ มันจบแล้วครับนาย
电烙铁了吗？我想要，呃，我我我我是说。
สงสัยผมต้องพึ่งสไนผมแล้วแหละคนดู บีลองบีลอง เนี่ยบีลองได้อยู่
放置哨兵，他们碰都碰不到我们。
เอาวะลุ้นลุ้น
当心手雷！
เหมือนผมเล่นสไนด้วยนะ
下一个是谁？
มันมีโอกาสมันกลับไปไปตรงนั้นมากเลยอ่ะ
炮塔被摧毁。
爆能器落在B 区，最后一人，剩余三十秒。
อืมล่วง
剩余十秒，爆能器落在 B 区。
อืมล่วง
倒下了。哈，我也这么想。
力挽狂澜，
居然让我也认真了一下。
เฮ้ย
赛点。
已经快打完了，好吧。
เอาเราชนะนี่มาคนดูเมื่อกี้นี่ แจ่มเลยครับพี่ ไว้ผมจัดชุดใหญ่ก่อน
部署警报器，投放蜂群，上子弹，投放蜂群手雷。哨兵。
爆能器已部署。
มันวางแล้วมันวางแล้ว
真让我失望。你以为不小心？
最后一人，
เฮ้ย
还剩一名敌人。
เรียบร้อย อือ
力挽狂澜。
ตายคู่ อ้ายคนดูเศร้าใจว่ะทีมเราแม่งไม่เป็นงานเลย
赛点。
你带电脑走了吗？我想要，我我我我是说我需要。
给我丢把枪！
ผมมาเฝ้าตรงนี้ต่อนะครับ
部署炮塔。
พุ่งออกไปปุ๊บยิงเลยนะ
哈，轻松愉快。
สวย โอ้ย มึงโผล่ไปทำไมวะยิงใครไม่ตายเลยเนี่ย โอ้แรดแบบโคตรกากอะคนดูสองตายโอ้
爆能器已部署。
<laughs> คนดู โคตรไก่อะฝั่งเรา
看招！
นี่ยิงแล้วเลย เออ
最后一人。
เออ
攻方获胜。
ทีม
赛点。
我不喜欢你的玩具，少来。
คือถ้าผมซื้อนี่หมดเลยนะครับหมดหมดเงินเลยแหละ ต้องเล่นแบบสไนแทน
部署炮塔。
นี่ออกปุ๊บยิงปั้งสักตัวหนึ่งได้สักตัวยังดี เจ็บเจ็บเจ็บ
发现敌人，上子弹。
เวียนเอ้ย สวย เจ็บแต่ไม่ตาย
还剩一名敌人。
สวย ดันเลยดันเลย สวยเรียบร้อย โอ้พี่โอเป็นโคตรพระเอกอะเล่นแต่ละทีเนี่ย
守方获胜。
ไอ้แล้วกู เอ็ม วี พี แล้ว <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Valorant Mobile นะครับไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู เ เอ็ม วี พี อีกแล้วอ่ะคนดูตึงจัดตึงเปียะ